ว่าด้วยสัปปุริสทาน ภิกษุทั้งหลาย สัปปุริสทานแปดประการ หนึ่ง สัตบุรุษย่อมให้ของที่สะอาด สอง ย่อมให้ของที่ประณีต สาม ย่อมให้ตามกาล สี่ ย่อมให้ของที่สมควร ห้า ย่อมเลือกให้ หก ย่อมให้เป็นนิจ เจ็ด กำลังให้ก็ทำจิตให้ผ่องใส แปด ครั้นให้แล้วก็ดีใจ สัตบุรุษย่อมให้ทานคือ ให้น้ำและโภชนะที่สะอาด ให้ของที่ประณีต ให้ตามกาล ให้ของที่สมควรให้เป็นนิจ ให้ทานผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ผู้เป็นเขตดี บริจาคอามิสมากมาย ก็ไม่เดือดร้อน ท่านผู้เห็นแจ้งย่อมสรรเสริญทานที่สัตบุรุษให้แล้วอย่างนี้ บัณฑิตผู้มีปัญญา มีศรัทธา มีใจเสียสละ บูชาอย่างนี้ ย่อมเข้าถึงโลกที่ไม่มีความเบียดเบียน เป็นสุข